Good พี่ขอบคุณน้องบ่าวมักสำราญหลายหลาย แต่ว่าพี่ไปชมแต่บ้านนี้น้องเกดเด้อ แม่ นี่ไงแม่โกศลมาแล้วแม่โกศลพี่ไปชมแต่บ้านน้องเกดแล้วก็พี่ก็ไปเป็น member บ้านน้องเกดกันเป็น member ของกันและกันขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มาสมัครใช่พี่รัฐลองไปหาในพิมพ์ว่าไฟจริงอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาจริงเหรอตรงเนี้ยตรงเนี้ยแม่สวัสดีค่ะแม่ครับพี่ครับขอบคุณนะคะน้องชาย บอกว่าโหโห ไฟนิดเดียวก็ยังเห็นอยู่นะเขาสวยแล้วครับจุด <laughs> ไม่มันอยู่ตรงคอนี่ไงมันเห็นชัดจะตายพี่บุญช่วยมันเม็ดเบลเลอร์เลย ขอบคุณครับพี่ใช่แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ก็จะไปขอ พี่ชมทันหมดแล้วแต่ว่าพี่ต้องไปย้อนอดีตแค่นั้นแหละ เพราะว่าไอ้น้องเกมมันทำคลิปแค่กินส้มตำแม่เดี๋ยวต้องรู้สึกว่าผิดแต่ต้องไปเข้าต้องไปชมคลิปยาวให้แม่ก็สนแล้วเนี่ย ทุกคน รู้สึกว่าผิดดังมหันต์เลยแม่เดี๋ยวหนูไปย้อนหลังให้นะแม่นะหนูต้องขออภัยอย่างยิ่ง บอกว่าจริงเป็นไฝที่ดีมากครับฮวงจุ้ยดีมากพี่รัตเหรอ อืม อืมขอบคุณหลายๆ ดีเลยเหรอ พี่โจ บอกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ใดเนาะสวัสดีค่ะสวัสดี พี่บุญช่วยบอกว่า นายจิรัตน์เขาสวยจะตายคุณคุณนายจิรัตน์เขาสวยจะตายทำไมไปมองตรงนั้นนี่ไงมันจะหลอกคอตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันก็เห็นนะมันเป็นคือทุกคนมันก็มันจะเป็นจุดเด่นเลยตรงคอเนี่ย จะมองเห็น พี่บุญช่วยจะไปลบข้อความพิมพ์ไปเลยไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรานี่มันเป็นมันเห็นมันเป็นจุดเด่นเลย พี่บุญพี่บุญช่วยเจ้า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 ลบข้อความได้แต่บ้านโรงงานเด้อ แต่เจ้าเจ้าอย่าไปลบข้อความบ้านผู้อื่นเด้อเดี๋ยวเขาสิว่าเอาแต่บ้านโรงงานไม่เป็นไรหรอกนี่ไง <laughs> ไม่เป็นไรหรอก คุยกันได้ทักทายกันได้ นี่ก็คือ นี่มันดึกแล้วเนาะ สามทุ่มครึ่งแล้วอ่ะพี่ๆเพื่อนๆ อ๋อบ่าวมาสำราญบอกรูปสวยๆโทษทีเจ้พิมพ์ผิดออก ดีกว่าไม่เข้าใจเจ้ก็ หาย หาแป้งทาซะตรงนั้นน่ะจะเอากระดาษแปะก็ได้ ไม่อุ๊ยไม่เป็นไรมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันมันไม่มันไม่เป็นไร มันมันเป็น ไฝที่มันเป็นไฝมันก็ไม่เป็นไร พี่พูดลาวได้ พี่พูดลาวได้ ได้หน่อยไหมคะ พูดลาวมีแฮงจัง พูดลาวจังไหนล่ะ พี่รัฐวันนี้ไม่กินขนมจีนเหรอเหรอคะ กินผัดวุ้นเส้นไปแล้ว พี่พี่กินผัดวุ้นเส้นไปแล้ววันนี้พี่ไม่ได้กินขนมจีนเอ้ยเมื่อคืนเราไปเราไปบ้านพี่บัวเนาะสตินเนาะ พี่บัวเขาทำขนมจีนน่ากินมากเลย มีแฮงจัง บอก บอกว่า ไม่มีพี่อยากกินอยู่เหมือนกันตอนพี่ก็อยากกินขนมจีนแล้วพี่ก็เลยผัด ผัดวุ้นเส้นกินวันเนี้ย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่คุยแล้วคุยอย่างอื่นดีกว่า มีใครจะกินข้าวกับหนูไหม เออกินอะไรมีแฮงจังหนูกินข้าวกับอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอ้ยอันนี้คือพี่พี่มาจากประเทศลาวคุณคุณพี่อะไรนะคะ พี่ อันนี้เขาเขาพี่เขามาจาก อืม ว่าน้องเมย์มีค่ะ สวัสดีค่ะพี่รักคนสวยใช่ใช่พี่รักขนาดไม่มีปลา ไม่มีปลาช่อนนะยังทำน้ำยาลูกชิ้นน่าใช่ใช่พี่อยากกินมากเลย อยู่บ้านพี่บัวเนาะ อือ อยากกินเลยอะพูดแล้วก็อยากกินมากเลย แล้วแล้วเจ้แต่งตัวสวยจะออกไปข้างนอกหรือครับ มาแล้วพี่บัวนี่สุดจริงใช่พี่บัวเนี่ยเขาเขาทำกับข้าวน่ากินมากเลยนะ น้องรันมาแล้วน้องรันมาแล้วไปมาแล้ว ตอนคืนน้องรัฐถึงไม่ได้ขึ้นไลฟ์ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้คือ วันนี้คือไม่ได้ขึ้นไลฟ์ทั้งวันตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นแต่ แต่คิดถึงพี่พี่เนี่ยเห็นไหมคุยไปคุยมาดวงตาพี่ก็หาย